அரசியே ஓம் சக்தி, அருவுருவாகிய ஓம் சக்தி, சுயமுருவாகிய சூக்ஷ்மதாரிணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
மருவூரரசியே ஓம் சக்தி, அருவுருவாகிய ஓம் சக்தி, சுயம்புருவாகிய சூக்ஷ்மதாரிணி ஆதி பங்காரு காமாட்சி ஓம் சக்தி, பாம்புருவாகிய ஓம் சக்தி, சித்தர்கள் பீட சக்தி மனோகரி ஆதி பராசக்தி ஓம் சக்தி.
அருள்வாக்கு வழியே ஓம் சக்தி, அகிலத்தை ஆளும் ஓம் சக்தி, புற்றிடம் தோன்றிய பூரணி காரணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
அருள்வாக்கு வழியே ஓம் சக்தி, அகிலத்தை ஆளும் ஓம் சக்தி, புற்றிடம் தோன்றிய பூரணி காரணி ஆதி பராசக்தி ஓம் சக்தி.
காற்றிடி மழையில் ஓம் சக்தி, வேம்படி நின்ற ஓம் சக்தி, வெளிப்பட்டு வந்த வேதநாயகி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
காற்றிடி மழையில் ஓம் சக்தி.
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการถามมูตอบมูทุกคนเลยนะฮะสวัสดีน้องลูกตาลด้วยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศของงานวันวิชัยทัสมิคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะครู ค่ะ
เป็นไฮไลท์ของงานนวราตรี 9 คืนที่ผ่านมา
และต้องบอกเลยว่าเป็นปีแรกของหนูด้วยที่ได้มางานวันนี้ค่ะ
ครับ นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาที่เขาเรียกว่าชมบรรยากาศ
ค่ะ
นะฮะของวันวิชัยทัสมิ
ค่ะ
ค่ำคืนแห่งความศรัทธา
และที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวตันก็คิดว่าคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับงานนวราตรีอีกหลายเรื่องหลายมุมมองเลยนะคะ
ครับฝากคุณผู้ชมติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ
ค่ะ
Facebook YouTube TikTok ถามมูตอบมูกดติดตามด้วยครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยนะคะครูบริเวณถนนสีลมแห่งนี้เนี่ยเห็นซุ้มเยอะมากๆเลยของแต่ละหน่วยงานของแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มจาก
อืม อืม เทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโว
ลพบุรีเลยค่ะ
ใช่เป็นซุ้มของอาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต
อ๋อหนูเคยเจอ
เป็นแขกรับเชิญในรายการเรา
ในเทปนี้ด้วยค่ะ
ลูกตาลเห็นไหมว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยในถนนเส้นนี้กลายเป็นถนนเส้นแห่งความศรัทธาไปเลย
ใช่เลยค่ะเต็มไปด้วยผู้คนเยอะมากๆจริงๆค่ะ
นะเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันกับอาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตว่า เขาทำไมถึงมาตั้งซุ้มตรงนี้และตั้งมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแต่ละคนที่มาตั้งซุ้มอ่ะเขาจะมี
ค่ะ
story ของเขาหมดทุกคนเลย
ใช่เพราะว่าแต่ละซุ้มเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปในเรื่องของการแบบสีสันของซุ้มอะไรหรือว่าอุปกรณ์การตกแต่งอะไรมากมายของมงคลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เออ ใช่ ถูก ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์แม่พึ่งนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็อยู่หน้าซุ้มของอาจารย์แม่พึ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อาจารย์แม่พึ่ง
ค่ะ
จัดซุ้มทุกปีเลยไหมครับที่นี่
ทุกปีค่ะ
ทุกปีเลยเหรอ
ทุกปี
ทำไมถึงมาต้องมาจัดทุกปีเพราะว่าอะไร
ความศรัทธา
ศรัทธา
มันประเด็นเดียวคือความศรัทธาที่มีต่อพระแม่
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเราบูชาท่านมานานหรือยังยังไงบ้างครับ
ก็ประมาณเกือบ 20 ปีนะคะ
20 ปีเลยเหรอ
เกือบ 20 ปี
อ๋อ
จัดซุ้มที่นี่ก็เกือบ 20 ปีเช่นกัน ตั้งแต่ซุ้มเล็กๆ
อืม
ตั้งแต่องค์เล็กๆ จนปัจจุบันก็ขยายออกไปนะคะ ประมาณนี้
เห็นได้ข่าวมาว่าเมื่อก่อนอาจารย์แม่พึ่งก็คือเป็นผู้บูชา แต่จนทุกวันนี้ระยะเวลาผ่านมา 20 ปี
ค่ะ
เรากลายเป็นเจ้าของเทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโว
ใช่ นะคะตอนนี้ก็
มันเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ความเป็นมาเป็นไปก็หนึ่งเลย อย่างตอนแรกที่พูดก็คือเกิดจากความศรัทธาก่อนนะคะครูเบศ แล้วก็พลังของพระแม่
อืม
นะคะ พลังของพระแม่ พรของพระแม่ ท่านเมตตาให้กับเราผู้ศรัทธา จนวันหนึ่งได้มีโอกาสที่ซื้อที่ดิน
อืม
แล้วก็เลยทำตามสัจจะวาจาที่เคยรั่นกับพระแม่ไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อืม
ว่าเราจะสร้างเทวสถานนะคะ เพื่อให้คนได้เข้ามากราบไหว้
อืม
ได้เผยแผ่บารมีพระองค์
อืม
ให้คนได้รู้จักพระองค์มากขึ้น เยอะขึ้น
อืม
ในวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
อืม
นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังสร้าง
ครับ
นะคะ ก็ถือว่าตอนนี้เทวสถานคนมากเลยค่ะ
อยู่ที่ไหนอะเทวสถาน
ลอง จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรี
ค่ะ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
อ๋ออำเภอบ้านหมี่
ใช่ บ้านหมี่ลพบุรี ตอนนี้ก็คือคนเข้ามาเทวสถานเยอะมาก ด้วยพลังศรัทธา
ครับ
นะคะ ขององค์พระแม่เจ้าก็ดี หรือองค์พระพิฆเนศซึ่งเป็นองค์ประถมที่นั่นก็ดี ค่ะ
แล้วเห็นว่านอกจากอาจารย์แม่พึ่งมาออกบูธมาตั้งบูธเพื่อทำการถวายการสักการะหรือต้อนรับพระองค์แล้วเนี่ยทุกๆปีก็ยังมีการแจกอาหารเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรแจกทานอาหารให้กับผู้คนด้วย
อืม ทาน
ใช่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณรายการถามมูตอบมู
ครับ
ค่
อนุโมทนาสาธุนะคะค
ครับสาธุ
ะ
รูเบศแล้วก็ทางทีมงานทุกๆท่านนะคะที่ร่วมบุญมานะทุกๆปีเราจะแจกทานปีนี้ก็แจก
ครับ ครับ
1,000 ชุดเป็นอาหารเจแล้วก็น้ำดื่ม
อืม
เพื่อให้กับคนที่ได้มาสักการะพระแม่มางานนวราตรีได้มีอาหารได้ทานกันเป็นอาหารเจ
ครับ
1,000 ชุด ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าจะติดตามอาจารย์แม่พึ่งนี่ติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ที่ Facebook นะคะเทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโวพิมพ์ไปได้เลยเทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโว
ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะไปกราบไหว้นี่สามารถไปได้ทุกวันไหมคะจริง
ไปได้ทุกวันค่ะตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงนะคะเจ้าหน้าที่ณต่อจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะอยู่ทุกวันนะคะเพราะว่าอาจารย์แม่พึ่งจะไปอยู่ที่นั่นแล้ว
อืมค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็จะเจออาจารย์แม่พึ่งด้วยแล้วก็ใครที่เข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำในการไหว้บูชาขอพรองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีดักดูเสกมันมีเคล็ดลับในการเปิดคลังสวรรค์ต้องไปจะได้รู้ว่าคลังสวรรค์เป็นยังไง
อืม อืม ค่ะ อืม
นะคะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ซุ้มของศิวาลัยสถานโอมศักติโอมผมอยู่กับแม่ตุ๋ยสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่
่
แม่มาตั้งซุ้มที่นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ะ ที่นี่เหรอคะประมาณ30 ปีแล้ว
โอ
30 ปี
้
ปกติจะอยู่หน้าฝั่งตรงข้ามอาคารวรวัฒน์ตอนนี้พอตั้งแต่ตรงนั้นไม่ได้ตั้งก็ย้ายมาหน้าอาคารวรวัฒน์
อืมค่ะ
30 ปีเลยเหรอแม่
30 ปีเพราะจริงๆก็คือเดิมอยู่แถวดอนเมืองนะคะ
ครับ
แล้วก็ย้ายมีไป ชลบุรีจากชลบุรีก็มานะมาตั้งซุ้มถึงเวลาก็จะต้องได้มา
อืม
อันนี้คือเทวสถานของแม่ที่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตอนนี้
ราชบุรี
ราชบุรี
ผมถามแม่นิดนึงได้ไหม
นะคะได้
ระยะเวลา30 ปีนี่ยาวนานมากนะ
ยาวนานที่ในการเดินเส้นทางเส้นนี้
ครับนี่ขนลุกเลยอ่ะความศรัทธาของแม่
นะคะ ตั้งแต่ลากราชรถพระแม่
อ๋อ
ใช
อืม่
จนถึงว่าก็ตั้งซุ้มตรงนี้
ครับความศรัทธาของแม่ที่มีต่อองค์พระแม่อุมาเทวีเป็นยังไงอะครับ
ก็คือเหมือนว่าถ้าเปรียบเทียบคนนับถือเราเรียกเราว่าแม่ก็คือในนามบารมีของท่าน
ครับ
ขนาดตรงนั้นอันนี้คำว่าการศรัทธาในบารมีของ พระแม่อุมาก็หมายถึงว่า เราก็ต้องข้ามผ่านอุปสรรคข้ามผ่านปัญหาให้ได
อืม้อืม
ก็คือจะเป็นพลังที่พระแม่จะให้กับเรา
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ท่านทดสอบเราท่านก็ไม่เคยให้เราเขาเรียกอะไรล่ะลูกน้อยหน้า
อ
นอกปะ
อืมื
ม
ใช่ไหมคะตรงนี้เพราะเราเป็นคนที่ทำถวายเทวะด้วยใจด้วยถวายบูชาด้วยจิตวิญญาณแ
ค่ะ
ครับ
ต่ส่วนที่เราจะต้องชดใช้หรืออะไรตรงนี้ก็เป็นส่วนของมนุษย์
อืม
ที่เหลือเมื่อถึงเวลาเทพเทวาก็จะประทาน
ครับ
ให้เราถ้าเราไม่ทำไว้ท่านจะให้เราได้ไหม
อืม
ไม่ได้
อืม
ครับ
แล้วเราจะพึงขออย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องอธิษฐานบารมีเพราะบางคนก็คือขออย่างเดียวแต่ลืมอธิษฐานคำว่าอธิษฐานคือจะทำสิ่งใดถวายท่านถวายเทวะ
ค่ะ
เบื้องบนตรงนั้นคุณก็จะได้รับพรอันประเสริฐจากท่าน
อืม
ไม่ใช่การจัดของถวายเยอะแยะแต่ด้วยใจที่บริสุทธิ์ใบไม้ใบเดียวท่านก็พึงรับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นคือศรัทธาที่เราต้องมีแต่ก่อนอื่นอยากให้ทุกๆคนศรัทธาในตัวเองก่อนศรัทธาในตัวเองที่
ครับ ครับ
ทำในสิ่งนี้นับถือพระแม่ไม่ว่าจะองค์ไหนก็แล้วแต่ให้เข้าใจสัจธรรมตรงนี้เพราะทุกศาสนาก็คือเชื่อมโยงเพื่อสอนให้เราเป็น
ค่ะ ค่ะ คนดี
คนดี
ครับ
นะ ฉะนั้นทุกอย่างก็เปิดกว้างเชื่อมโยงถึงกันเพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อมสัญญาณท่านให้ ถูกต้อง
สำหรับผู้ที่ศรัทธาองค์พระแม่แม่มีคำแนะนำอะไรถึงพวกเขาบ้างไหมครับ
ก็คือตรงนี้ก็คือต้องศรัทธาออกมาจากจิตวิญญาณเรา
ครับ
ไม่ใช่ศรัทธาที่ว่า ทำให้ท่านแล้วไม่เห็นท่านให้อะไรเลยเราต้องดูว่า
อืม ค่ะ
เราถึงเวลาหรือยังความพร้อมของเราพอหรือยังใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราอธิษฐานอะไรเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าสิ่งที่เราทำน่ะเราทำเพื่ออะไร
อืม
ใช่ไหมเพราะทุกคนทุกอย่างก็คือต้องการให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ แต่ลืมโทษตัวเองหรือว่ามองดูตัวเองก่อนที่จะขอพรท่านท่านก็จะประสิทธิ์ให้เมื่อที่เวลาความพร้อมของมนุษย์พร้อม
ครับ
แล้วก็คือต้องมีความ ตั้งมั่นมีศรัทธาที่มั่นคงศรัทธาในสิ่งที่เราทำศรัทธาในสิ่งที่เราบูชา
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่พอศรัทธาแล้วพอเราไม่ได้สิ่งที่เราพึงปรารถนาเราก็ไม่เอาแล้ว
ก็ล้มเลิกอะไรอย่างงี้บางคน
เราก็ไม่เอาท่านแล้วไม่เห็นเลยอะไรเลยตรงนั้นไม่ใช่
เพราะบางทีท่านอาจจะลองใจเราก็ได้ถูกไหูมเออนะ
ถ ก เพราะเทพท่านทุกร่างหรือว่าทุกคนที่บูชาเราต้องผ่านการทดสอบ
อืม
ครับ
เหมือนศรัทธาเนี่ยว่าเราจะมาไหมเราเห็นหลากหลายแต่ถามเรามาเพื่ออะไรกันล่ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะเรามาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเรามาเพื่อแสดงความกตัญญูกับท่าน
ใช่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็น ต่างศาสนาเราพุทธแต่พุทธกับพราหมณ์ก็ไม่ได้แยกกันออกจิตวิญญาณเชื่อมโยงถึงกันหมด
ครับ
มนุษย์เท่านั้นที่ไปแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ฮินดูหรือลัทธิไหนถ้าเรามีศรัทธาทุกอย่างก็สำเร็จเหมือนกันหมด แต่ทุกคนก็จะมีแนวทางที่จะได้
ครับ
แต่อย่าลืมว่าทุกคนก็ไม่สามารถล่วงพ้น เกินกรรมที่ทุกคนทำมาได้ถูกไหมคะลูกค่ะเทวะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถเกินกรรมของทุกคนได้ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนที่ศรัทธาในเส้นทางนี้ก็คือให้ตั้งมั่นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราทำ
ครับ
พอคนทักไม่ดีแล้วก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะบูชาเทวรูปมากมายถึงเราไม่ใช่แล้วก็ไม่เอาแล้วฉันบูชาแล้ว
ครับ อืม
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมเทพท่านไม่ได้ทำอะไรเราแต่ตัวเราจิตของเราที่เป็นคนทำร้ายสิ่งต่างๆตรงนั้นลงเอง
ครับ ครับถ้าจะติดตามแม่ที่ติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามก็คือเข้าไปในเพจก็ได้ค่ะเพจศิวไลสถานโอมศักดิ์สิทธิ์โอมเพราะสิ่งที่แม่ตั้งมั่นเวลา30 ปีขึ้นมาคือเราอยาก ทำเทวาลัยขึ้นถวายท่านในนามของพระศิวะ
อืม
ครับ
เพื่อจะให้คนได้เข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อสิ่งที่เราได้ทำมาทั้งชีวิต ก็คือจะได้มีคนสานต่อ
ที่เทวาลัยนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะค่ะที่ดูรายการถามมูตอบมู
อืม
อ่าฮะ
อยู่ตอนนี้สามารถจะเข้าไป
ก็เข้าไปได้ในเพจมีเส้นทางได้ค่ะได้ค่ะ
ไหว้ได้ไหมคะ อ๋อก็สามารถไปได้
แต่ที่นั่นเราก็จะเหมือนครบทุกสายเหมือนทุกอย่างเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
อืม
นะคะไม่ว่าจะพุทธจะไทยจะจีนทุกอย่างมีหมด เพียงแต่ว่าให้เรารู้จักแยกแยะ เหมือนท่านอาจจะเก็บแม่ไว้ เงียบๆก่อนอันนี้คุณเบสย่อมเข้าใจดี
อืม ค่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ประมาณอย่างนั้น
โอเคครับ
ลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยินดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เรายืนอยู่กันที่แยกสีลมตัดนราธิวาสและนี่ก็เป็นซุ้มของผู้ศรัทธาอีกหนึ่งซุ้มน้องลูกตาล
ค่ะ
นะฮะอาจารย์อะไรนะฮะ
ธิดาพรพรหมค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์เล่าให้ผมฟังนิดนึงความศรัทธาของอาจารย์ต่อพระแม่ศรีมหาอุมาเป็นยังไงครับ
คะ
คือเริ่มมีเรื่องราวหลาย ๆอย่างนะคะ
ครับ
จากที่เคยเห็นเพื่อน ๆ เขาได้แบบว่าทำการบูชากันเราก็ไม่รู้ว่าเกิดมาจากสิ่งใดมาจากใดจนมาพบเรื่องราวบางเรื่องราวที่เราเคยขอพรและสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะบางเรื่องราวที่เหมือนจะเลวร้าย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราก็สามารถผ่านพ้นแคล้วคลาดไปด้วยการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
อืม
เช่นว่าหากลูกมีบุญสัมพันธ์แต่องค์พระแม่ทุรคานะคะ หากสิ่งนี้ที่ลูกปรารถนาขอให้สำเร็จภายใน เราก็บอกระยะเวลาไป
อืม
และสิ่งนั้นสำเร็จก็เลยมีความเชื่อ แล้วก็ขอได้เสมอค่ะ
นอกจากที่เราแบบศรัทธาท่านเรามีความเชื่อในตัวไหมว่าเราสามารถที่จะแบบติดต่อกับท่านได้หรือว่ามีพิเศษอะไรกับท่านอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ในเรื่องของความเชื่อนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย เชื่อ 100%แต่ไม่ใช่การติดต่อแบบผ่านร่างนะคะไม่ใช่การสื่อสารแบบจิตสัมผัส แต่มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้
คอยบอกเราอย่างนี้หรอ
เหตุการณ์แม่นยำและชัดเจนคือความฝัน
สักหนึ่งเรื่องสักหนึ่งเรื่องที่แบบ ชัดๆเลยว่าใช่แน่ๆ
ชัดๆใช่แน่ๆใช่ไหมคะมันก็มีหลายเหตุการณ์เนาะไม่รู้จะยกเรื่องราวบางเรื่องราว อย่างเรื่องรถนะคะรถเมื่อก่อนเนี่ยจะขับรถอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนมานิมิตในฝันนะคะบอกว่ารถคันนี้รักษาให้ดีนะภายในเดือนนี้เดือนนี้ถ้าไม่เช่นนั้นมันไม่ใช่ของเรา และหลังจากนั้นมามันก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวเกิดขึ้นตามที่ท่านมานิมิตนะคะแล้วก็หลายเรื่องราวที่แบบว่าเราบูชาท่านท่านมาในนิมิตมาบอกกล่าวมาให้พรอย่างเช่นรับพานดอกบัวพานดอกไม้เรามักจะได้โชคเข้ามาเสมอเสมอคือจะเป็นโชคลอยไม่ใช่โชคแบบงมงายมันจะมีอะไรที่แบบว่าไม่สามารถบรรยายรายละเอียดได้แต่คือรับรู้และได้รับจากท่านจริง
ค่ะค่ะ อืม
มันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นบ่อยๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
ๆใช่ค่ะ
อะไรที่ เหมือนมันจะไม่ได้ก็จะได้เข้ามาแบบที่เราไม่คาดคิดอะไรประมาณ
ใช่ค่ะ
และของพี่ก้าวมีไหมคะมี
คือของผมก็จะอยู่กับอาจารย์ตลอดใช่ครับเพราะว่าคือผมก็บูชาพระแม่ทุรคาเป็นหลักนะครับ
ที่เหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม อยู่ตลอดค่ะ
การ ที่เราบูชานะครับ เราไม่ได้ว่างมงายเนาะแต่เราบูชาด้วยจิตใจด้วยความเชื่อ
อืม ค่ะ
ด้วยความศรัทธา
ความศรัทธาใช่ครับ ถ้ามันมีความเชื่อความศรัทธาแล้วสุดท้ายมันจะเกิดความสำเร็จ
ใช่ไหม
นะครับใช่ครับอย่างองค์พระแม่ทุรคาอันนี้เป็นองค์ประธานหลักของสำนัก
อืม ค่ะ
ครับผมก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเขาขอคอนโด
สำเร็จ
เมื่อวันก่อนขอได้24 ล้าน
24 ล้าน
ใช่ครับขายห้องได้สาม
ขายคอนโด 3 ห้องแล้วก็ถวายเครื่องปั่นไฟสดๆ
ใช่ครับ ถวายเครื่องปั่นไฟ
โอ
ใหม่ๆค่ะ
ให้กับ
คือลูกศิษย์ขอได้
้
ใช่
ใช่ค่ะคือมาขอก่อนงานก็เลยบอกว่าถ้าขอให้ตั้งจิตอธิษฐานแต่องค์พระแม่นะคะเราก็จะมีข้อความที่คุยกับน้อง
อืม
แล้วน้องตั้งจิตอธิษฐานหากขาดเรือในสิ่งใด
ค่ะ
ได้ปิด3 ห้องนะคะ24 ล้านถวายเครื่องปั่นไฟ
โอ้โห เนาะ
ความศรัทธาจริงๆนะคะ
น้องอยู่ข้างหน้านะคะใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีอีกคนนึงก็คือขอบ้านภายในอาทิตย์เดียวได้เลย
ใช่ ได้ใช่ค่ะ
ได้บ้านจริงๆครับ
เราจะมีคอยอัปเดตผ่านหน้าเพจอยู่ตลอดใช่ค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเข้ามาเยอะใช่ครับของซุ้มทางอาจารย์
ทีนี้ผมถามอาจารย์นิดนึงอาจารย์ตั้งซุ้มตรงนี้อยู่ตรงนี้ประจำเลยเหรอ
เพิ่งตั้งเป็นปีที่2ค่ะ
อ๋อ
อ๋อปีที่
นะคะ
ปีที่
สอง
เป็นปีที่ 2นะคะใช่ค่ะ
2 อ๋ออย่างนี้นี่เองเห็นเมื่อกี้บอกว่าเข้าไปติดตามได้ที่เพ
เพจ
เพจไหนบอกได้เลยค่ะ
จอะไรเชิญครับ
เพจของพระแม่ค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับ
เพ จนะคะตามชื่อของเสื้อค่ะพระศรีมหาธุรคากาลีเทวีพัทยาค่ะ
แล้วก็เพจดูดวง
ใช่ค่ะ
ครับผมก็จะมีเพจดูดวงก็คือ
ใช่ค่ะ
ดูดวงชะตาลงหน้าหน้าทองนะครับอาจารย์ธิดาพรพรหมพัทยาใช่ครับ
อยู่ที่ไหนคะสถานที่
โอเค
อยู่ที่พัทยาใต้ค่ะซอยเขาตะโล
บอกได้
อย่างนี้ใครไปพัทยาก็
ก็ไปแวะได
แวะเวียนหา
ไปได้
้นะคะหรือว่าใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เพจได้เลยเหมือนกันนะคะ
ได้นะคะ
ใช่ครับหรือว่าจะติดต่อก็ทางเพจโดยตรงได้เลยครับผม
ใช่ค่ะ นะคะ
เราอยู่กันที่ BTS ช่องนนทรีย์คุณผู้ชมนี่เดินกันมาแบบว่าตลอดเส้นทางนี่คนเยอะมากกัน
คนเยอะมากๆตลอดเส้นทางเลยนะคะ
คนเยอะแบบ
<laughs>
แต่ว่าอะไรฮะความสนุกของความศรัทธา
ค่ะ แต่ว่ามาด้วย ใช่ค่ะ
นะทุกคนก็เต็มที่ตอนนี้เราอยู่ในซุ้มของดร.อาริยา
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ซุ้มของอาจารย์ชื่อซุ้มอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
สุวิหารพระแม่กาลีมหาสารคามค่ะเพราะว่าเราไปจัดสร้าง
อืม
เทวาลัยที่สารคามแต่วันนี้ด้วยความที่ว่าเราบูชาท่าน19
โอ้
ปีเต็ม
19 ปี
ใช่ค่ะแล้วก็นำศรัทธาของ ลูกศิษย์ทุกท่านมาร่วมถวายก็จะมีสปอนเซอร์ต่างๆที่ร่วมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมและอย่างที่มาจัดซุ้มที่งานนวราตรีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นปีที่19 ค่ะ
ก็ 19เหมือนกัน
19 ปีนี้
ค่ะ
ใช่
อาจารย์อยากจะให้อาจารย์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความศรัทธาที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่แรกเป็นยังไงบ้างแบบ
ความศรัทธาก็คือว่าเราไม่มีอะไรสักบาทหมายความว่ากิจการธุรกิจนะคะแต่วันนี้เรามาขอพรท่านที่วัดแขก
ย่อก็ได้ ค่ะ ค่ะ
นะคะพอเรา บูชาท่านเราขอท่านและสำเร็จ ก็เลยกลายเป็นตำนานว่าเราต้องมาแก้บน
อ๋อ
หาคนขอให้ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องราวเมื่อ19 ปีที่แล้ว
ใช่
อื ค่ะ
ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจ แล้วก็จบปริญญาเอกปีนี้ด้วยค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะจัดให้ท่านเต็มที่
เต็มที่เลย
แล้วก็ให้ทุกคนที่มาขอพรสำเร็จเหมือนกับเราวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
โอ้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ
ถ้าจะติดตามอาจารย์นี่ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ติดตามที่ช่องทางเพจเทวาลัยนาคราชมหาสารคาม แล้วก็ใน Facebook พระแม่กาลีมหาสารคามนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ผมเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่ที่ถนนสาทรใต้
ใช่ค่ะ
นะฮะที่คุ้ม
เศรษฐีหมื่นยัน
เศรษฐีหมื่นยัน
สีหมื่นยัน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อเศรษฐีหมื่นยันถามก่อนเลย
เนื่องจากว่าเราทั้งสองคนนะคะ เป็นอาจารย์ทั้งสองคนเลย ด้วยอาจารย์แอมแล้วก็อาจารย์ศิราชเราเป็นอาจารย์กันทั้งคู่ แล้วก็ตัวอาจารย์ศิราชเนี่ยดั้งเดิมก็คือเป็นอาจารย์จากทางล้านนา ก็เลยใช้คำว่าคุ้ม
ค่ะ
คำว่าเศรษฐีหมื่นยันคือท่านเป็นอาจารย์สักยันต์แล้วก็ได้มาอยู่กินการแต่งงานกันมีลูกมีครอบครัวกันนั่นเองค่ะ
อ๋อ ก็คือสักยันต์ก็คือหมื่นยันนี่แหละ
ใช่ค่ะสักยันต์หมื่นยันต์แล้วก็ตัวอาจารย์แอมก็ทำเกี่ยวกับด้านสักยันต์มือเศรษฐีลงนะเศรษฐี ก็เลยก่อตั้งเป็นคุ้มเศรษฐีหมื่นยันต์
ผมได้ยินมาว่าอาจารย์มาตั้งซุ้มที่เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่12
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์เล่าให้ชาวมูฟังหน่อย12 ปีผ่านมาบนถนนความศรัทธาเป็นยังไงครับ
เริ่มตั้งแต่ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเราทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ อยู่ตึกตรงสี่แยกนี้เอง Empire Tower นะคะก็ไม่เคยเห็นพิธีกรรมอย่างนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เมื่อ
ค่ะ
12 ปีที่แล้ว จนมาวันหนึ่งเราก็มีพี่ที่ทำงานแนะนำว่า เราลองมาบูชาอย่างที่เขาทำพิธีกันตอนแห่สิ
ค่ะ
เราก็เลยมาตั้ง
ค่ะ
ขอพนมมือแค่อธิษฐานเองว่า
อ๋อก็คือเหมือนที่เขามากันตอนนี้
ใช่แล้วก็เหมือนมานั่งยืนอธิษฐานแล้วก็บอกว่าขอถ้าว่าเรามีจิตศรัทธาถึงต่อองค์พระพิฆเนศองค์พระแม่นะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพิธีกรรมแบบมีความเป็นมายังไง
ค่ะ
นะคะ ลึกซึ้งยังไง ตอนนี้อธิษฐานถึงท่านจากที่เรามาบูชาแค่พนมมือก่อนปีแรก
อืม
นะคะ ช่วยเขาเด็ดดอกไม้ไปเห็นองค์รู้สึกขนลุกขนพองไปหมดเลยนะคะ พอมาเป็นปีที่2ได้อย่างคำอธิษฐาน ท่านก็มอบ ที่เป็นโต๊ะเล็กๆให้เองค่ะ ประมาณโต๊ะญี่ปุ่นเอง นะคะแล้วก็ตั้งศรัทธามาแล้วก็ตัวทางสายของอาจารย์แอมก็คือนับถือทางสายพุทธพราหมณ์ฮินดูมาก่อนอยู่แล้วนะคะด้วยเขาเรียกว่าเก่าแก่บรรพบุรุษเนี่ยนับถือสายพราหมณ์มา
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ค่อยอินไปเท่าไหร่จนเรามาศึกษาแล้วเราก็มีครอบครัวนะคะที่เป็นอาจารย์สักยันต์เราก็เข้าลึกเข้าลึกเลยทีนี้นะคะจนถึงจิตศรัทธาที่เรามาตั้งตรงนี้เรายึดถือตามธรรมเนียมของขบวนแห่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนั่นถือว่าเป็นองค์บรมครูของเรานะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นองค์บรมครูของคุ้มเศรษฐีหมื่นยันทั้งหมดเลยก็คือพระแม่ศรีมหาอุมาเอดายาทุรคาเทวีนะคะพระแม่อุมามหากาลีปางปราบมารและพระแม่ศรีอินทุรานวทุรคามหาลักษมีนะคะแล้วก็องค์ครูอีกมากมายตอนนี้เราอัญเชิญมาหลักๆเพื่อนำมาร่วมขบวนแห่ของวัดพระศรีมหาอุมาเทวีเป็นปีที่12ศรัทธาเนี้ยมันบอกยากนะคะเพราะว่าเราซึมซับค่ะซึมซับและเติบโตมาเรื่อยๆด้วยจิตที่เราเนี่ยมั่นคงเราคือเราองค์พระแม่องค์พระมารดาคือองค์พระแม่องค์พระมารดา
ค่ะ
จิตที่เราศรัทธาเนี่ยมันเปรียบเสมือนเวลาที่ขบวนแห่คนทรงมาแต่ละขบวนแต่ละขบวนเข้ามาเนี่ย คุณมีความรู้สึกเหมือนเห็นเวลาเรากลับมาบ้านถ้าเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวไหมเขาก็จะมาคอเคลียร์เข้าหาเรา
ค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบโอ้สุนัขดีใจ
ค่ะ
ตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงอาการแบบนั้นเลยค่ะไม่ได้บอกว่าอาการเราเป็นอาการแบบของคนทรงอะไรนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบมันมีแผ่นดินไหวอ่ะมาปะทะเราแล้วเราก็ปิติน้ำตาไหลออกมาเราไม่จำเป็นจะต้องแสดงการอวตารอะไรใดๆเลยแค่เราปิติเรายิ้มเราศรัทธาอาจารย์ก็เชื่อว่าสายตาที่เรามองด้วยจิตศรัทธาที่อยู่ก้นเรื่องของหัวใจเนี่ยก้นบึ้งเลยนะท่านรับรู้
สัมผัสได้
นะคะใช่เพราะว่าอาจารย์เจอบททดสอบหลายๆปีมาแล้วว่าตั้งแต่ขบวนคนทรงมาท่านเดินไปถึงประมาณเสาไฟฟ้านั้นนะคะ
เออ
ไกลนะประมาณ200 เมตรเนาะ
ค่ะ
และอาจารย์เนี่ยคิดว่าท่านคงไม่ผ่านซุ้มเราแล้วเพราะสมัยก่อนเขาจะมีคนตรงริมถนนฝั่งตรงข้ามเราที่ไม่ได้มาตั้งซุ้มเนี่ยเยอะมากแต่เราลองกำหนดจิตว่าแม่ลูกเนี่ยขนแรงศรัทธามาขอแม่จงมาที่นี่ก็เลยทุบธรณีแม่เดินกลับมาค่ะ
เดินไปนู่นแล้วแล้วเดินย้อนกลับมานี่อีก
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์ขอทำพิธีตรงนี้นะคะเขาจะเป็นวิธีการเปิดธรณีพอดีเลย
ได้ ได้ครับได้ครับนะครับ
ครู่นี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะเป็นปฐมฤกษ์ของเพื่อเป็นการบอกกล่าวหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ว่าขบวนคนทรงกำลังจะเดินทางมาถึงแล้ว
ค่ะ
อ๋ออันนี้
ค่ะ
มะพร้าว
คือสัญลักษณ์เริ่มต้นเลย
สัญลักษณ์เริ่มต้นเลยว่ากำลังจะมาแล้วนะ
ค่ะ
ขบวนคนทรงของพระแม่อุมาขบวนคนทรงของพระขันธกุมารขบวนคนทรงของพระแม่กาลีและขบวนซุ้มทั้ง5กำลังจะมาถึงซุ้มของเราแล้วจงโปรดล้างมะพร้าวแก่ให้สะอาดและเพื่อให้ขบวนตรงนี้เดินทางมา นะคะฉะนั้นเนี่ยมะพร้าวนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูดิอาจารย์พูดไปขนลุกเลย เพราะว่าพระแม่กำลังจะมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยฉะนั้นเนี่ยเวลาที่องค์ขบวนคนทรงมาเราต้องเตรียมรอรับด้วยจิตที่นอบน้อม จิตที่ศรัทธาที่พุ่งตรง ไม่ต้องอธิษฐานเลยหรอกค่ะท่านรู้ว่าเราคิดอะไร ไม่ต้องพูดอะไรมากท่านมองตาเรา จิตเราอ่ะ จะเปล่งน้ำเขาเรียกเปล่งเสียงออกมาว่าโอมสักติโอมโอมสักติโอมโอมสักติโอมออกมา มันอยู่ข้างใน
นะฮะแหมมันตื้นตันเนาะสัมผัสได้นะว่าตื้นตันอาจารย์ผมถามนิดนึงถ้าคนเขาจะติดตามอาจารย์ติดตามได้ที่ไหนครับเชิญครับ
ติดตามอาจารย์ได้ที่คุ้มเศรษฐีหมื่นยันนะคะ หรือว่า search ไปที่เทวาลัยคุ้มเศรษฐีหมื่นยัน อยู่ที่บางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็สาขา2อยู่ที่คุ้มหมื่นยัน2สีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักสักยันต์อาจารย์ศรีราชหมื่นยันสำนักดูดวงพิธีกรรมลงน้าหน้าทองสักยันต์มือเศรษฐีอาจารย์แอมศรีพรหมยานนะคะ แล้วก็สามารถติดตามอาจารย์ได้ที่ LINE @KMY6599 นะคะ ก็จะมีป้ายไฟวิ่งอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่มาสู่ขออาจารย์วันนี้ค่ะ
மருவூரரசியே ஓம் சக்தி, அருவுருவாகிய ஓம் சக்தி, சுயமுருவாகிய சூக்ஷ்மதாரிணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
மருவூரரசியே ஓம் சக்தி, அருவுருவாகிய ஓம் சக்தி, சுயம்புருவாகிய சூக்ஷ்மதாரிணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
பங்காரு காமாட்சி ஓம் சக்தி, பாம்புருவாகிய ஓம் சக்தி, சித்தர்கள் பீட சக்தி மனோகரி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
பங்காரு காமாட்சி ஓம் சக்தி, பாம்புருவாகிய ஓம் சக்தி, சித்தர்கள் பீட சக்தி மனோகரி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
அருள்வாக்கு வழியே ஓம் சக்தி, அகிலத்தை ஆளும் ஓம் சக்தி, புற்றிடம் தோன்றிய பூரணி காரணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
அருள்வாக்கு வழியே ஓம் சக்தி, அகிலத்தை ஆளும் ஓம் சக்தி, புற்றிடம் தோன்றிய பூரணி காரணி ஆதிபராசக்தி ஓம் சக்தி.
காற்றிடி மழையில் ஓம் சக்தி, வேம்படி நின்ற ஓம் சக்தி, வெளிப்பட்டு வந்த வேதநாயகி ஆதி பராசக்தி ஓம் சக்தி.
காற்றிடி மழையில் ஓம் சக்தி, வேம்படி நின்ற.
ตาล
ค่ะ
นี่เดินมาตั้งแต่ทางด่วนตรงนู้นอ่ะ
ใช่
แล้วมาถึงนี่
ค่ะคนเยอะมากๆแล้วบอกเลยนะว่าแบบเนืองแน่นด้วยความศรัทธาทุกคนที่มาที่นี่นะคะล้วนแล้วแต่แบบว่าตั้งใจมาสัมผัสได้เลย
ดูเหมือนว่าปีนี้คนจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องโควิดก็ซาไป
หนูอะไม่เคยมาสัมผัสจริงๆแต่ว่าเคยเห็นในโซเชียลบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคนเยอะแต่พอมาสัมผัสจริงๆคนเยอะกว่านั้นมาก
มาก เยอะกว่านั้นอีกมาก
ๆค่ะ
นะแล้วก็บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความศรัทธา
ใช่แล้วก็ ซุ้มต่างๆนะคะก็ประดับประดาด้วยดอกไม้แล้วก็แบบว่าการ create ด้วยความศรัทธานั่นแหละนะคะออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ
นะครับก็เอาเป็นว่าเทปนี้ก็อาจจะดูแบบว่ากระตุกกระตักไปบ้างอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไปด้วย
เป็นเหตุการณ์จริง
นะเพราะว่าอันนี้คือสดๆจริงๆนะครับแล้วลูกตาลนี่ได้ข่าวว่าออกเพลงใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซิงเกิลใหม่หนูเพิ่ง
ฝากคุณผู้ชมหน่อย
ปล่อยมาเลยนะคะชื่อเพลงว่าพร้อมเป็นของเธอค่ะก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ลูกตาลชลธิชา Official นะคะแล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ยังไงแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมติดตามรายการถามมูตอบมูทุกๆ EP นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง3ช่องทางของเรา
ค่ะ
Facebook YouTube TikTok
ใช่ค่ะ
ถามมูตอบมูนะครับทุกเรื่องราวชาวมูรายการถามมูตอบมูจะพาไปมูไปดูไปคุยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ